สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง Jr Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำเตือนกันอยู่เสมอนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็น2สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับ ทั้งหมดเข้ามา7งวดติด งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดวันที่17มกราคมนะครับท่านมีเวลาก็ลองย้อนทำดูนะครับย้อนไปอีกได้2งวด อันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูจากงวดวันที่16กุมภาพันธ์ลงมานะครับ ที่เหลืออีก2งวดท่านก็ลองย้อนทำดูนะครับทั้งหมด7งวดติด ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู5งวดนะครับ สูตรที่1นะครับแล้วเรามาดูสูตรเส้นสีน้ำเงินก่อนนะครับสูตรที่1ตำแหน่งที่เราใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักแสน บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2อย่างงวดนี้นะครับหลักแสนคือเลข7 7บวก4เป็น11บวก1เป็น12บวก5เป็น17นะครับได้เลข7ได้เลข7แล้วบวก1คงที่นะครับหรือว่าเพิ่มเป็น1แต้มเป็น8 8เพิ่มอีก1เป็น9 9เพิ่ม3นะครับตัวที่3ให้บวก3คงที่ก็จะเป็น12ก็จะได้7 8 9 2สูตรที่2ใช้หลักหมื่นรางวัลที่1นะครับบวกหลัก10รางวัลที่1บวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1 8บวก0บวก0นะครับได้เลข8สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับก็จะเป็น8 1 4 7 0 5ตัวนะครับสูตรนี้ สูตรแรก4ตัวนะครับสูตรที่2 5ตัวแล้วก็เรามาดู ตัวที่ชนนะครับ7 8 9 2นะครับก็จะมีชนที่ เลข8กับเลข7 เลข7กับเลข8นะครับชน2ตัว ผลรางวัลที่ออกนะครับ1มีนาคมออก8 7 5 9 3 8หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยคือเลข8งวดต่อมานะครับ8บวก8นะครับเป็น16 16บวก2เป็น18 18บวก8อีกเป็น26นะครับได้เลข6 6เพิ่ม1เป็น7 7เพิ่ม1เป็น8ตัวที่3ให้บวก3คงที่นะครับก็จะเป็น11ก็จะได้เลข1 6 7 8 1นะครับสูตรที่1สูตรที่2หลักพันหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นบวก10บน7บวก3เป็น10 10บวก7เป็น17ได้เลข7เพิ่ม3แต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็น7 0 3 6 9 2สูตรตัวที่ชนนะก็จะมี6 7 8 1ก็จะมีชนเลข6เลข7ชนกันที่6กับ7 8 1ไม่มีนะครับชนกัน2ตัว ผลรางวัลที่ออกนะครับ16มีนานะครับ16มีนา503446นะครับ หลักหน่วยนะครับคือเลข6งวดต่อมานะครับ สูตรที่1นะครับหลักแสนคือเลข5 5บวกหน่วยล่างนะครับเป็น12 5บวก7เป็น12 12บวก5เป็น17 17บวก8เป็น25ได้เลข5แล้วก็เพิ่มเป็น1แต้มนะครับเป็น6เป็น7ตัวที่3บวก3นะครับได้เลข0ก็จะเป็น5 6 7 0สูตรที่1สูตรที่2 0บวก4บวก1เป็น5เพิ่มไปทีละ3แต้ม5 8 1 4 7 2สูตรตัวที่ชนก็จะมี5 6 7 0ก็จะมีเลข5นะครับ เลข7ชนกัน2ตัวนะครับเลข5กับเลข7ผลรางวัลที่ออกนะครับ16พฤษภาคมนะครับออก051 095หลักหน่วยคือเลข5 งวดต่อมานะครับ หลักแสนนะครับคือเลข0 0บวก2ได้2บวก8เป็น10 10บวก5เป็น15ได้เลข5 5เพิ่มไป1นะครับเป็น6 6เพิ่ม1เป็น7 7ตัวนี้ให้เพิ่ม3นะครับตัวสุดท้ายเพิ่ม3ก็จะเป็น10ได้5 6 7 0สูตรที่1สูตรที่2นะครับหลักหมื่น บวก10บน5บวก9เป็น14 14มาบวก1เป็น15ได้เลข5เพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น5 8 1 4 7 5ตัว2สูตรตัวที่ชนก็จะมี เลข5 6ไม่มี7ชนกันที่5กับ7นะครับ ตัวไหนจะมาหลักหน่วย บน ผลรางวัลของงวดวันที่1มิถุนายนนะครับผลรางวัลที่ออก8 1 3 8 3 1 5 6 7หลักหน่วยคือเลข7งวดต่อมานะครับ หลักแสนคือเลข8 8บวก4นะครับหลักหน่วยล่างเป็น12 12บวก6เป็น18 18บวก4เป็น22ได้เลข2เพิ่ม1เป็น3 3เพิ่ม1เป็น4ตัวสุดท้ายบวก3คงที่นะครับก็จะได้เลข7 2 3 4 7สูตรที่2ครับหลักหมื่น บวก10บน3บวก6เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1นะครับเพิ่มไปทีละ3แต้ม1 4 7 0 3 2สูตรตัวที่ชนนะครับ2 3 4 7ก็จะมี เลข3เลข4เลข7ชนกัน3ตัวนะครับงวดนี้3 4 7ลองดูผลรางวัลของงวดวันที่16มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ออก516 967ตัวที่มาคือเลข7นะครับหลักหน่วย ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ16มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเพื่อจะหาผลของงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ สูตรที่1นะครับหลักแสน บวกหน่วยล่าง บวกหลัก10หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2 5บวก4เป็น9 9บวก8เป็น17 17บวก2เป็น19นะครับได้เลข9 9เพิ่ม1เป็น10 10เพิ่ม1เป็น11 11ตัวนี้เพิ่ม3นะครับ ได้เลข4บวก1บวก1บวก3นะครับตัวที่3ให้บวก3สูตรที่2นะครับ หลักหมื่นบวกหลัก10บนนะครับ1บวก6ได้เลข7 7มาบวก5นะครับเป็น12เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ2เพิ่ม3เป็น5 8 1 4 2สูตรนะครับตัวที่ชน ก็จะชนกันที่เลข1กับเลข4นะครับ ชนกัน2ตัวนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดเข้ามา7งวดติดนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาก็จากงวดวันที่17 มกราคมนะครับที่เข้ามาย้อนกลับไป2งวดนะครับ ก็จะชนกันที่เลข1กับเลข7ผลรางวัลที่ออกนะครับ227เลข7มา งวดถัดมานะครับ1กุมภานะครับชนกันที่903ออก403นะครับเลข3มาอันนี้ย้อนกลับไป2งวดนะครับที่ผมทำให้ดูก็จากงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับชนกันที่7กับ8เลข8มา อนาคตจะเดินต่อหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้ดุลพินิจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรมาลงให้อยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ